ลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Esan Thailand ครับก็ไม่มีอะไรมากครับช่วงนี้อยู่แต่ในบ้าน ก็เอาบรรยากาศในบ้านนะครับอยู่กับสวนน้อยๆเนี่ยครับ วันนี้ก็ทำการ ลงแปลงใหม่ครับเดี๋ยวเอามาให้ชมกันดูครับว่าปลูกอะไรครับ นะครับ ข้างๆ ผักกาด โหระพาพวกนี้กันเนี่ยครับเพิ่งลงใหม่เลยสดๆเลยครับเนี่ย ตอนที่ขุด พรวนดินไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเนี่ยสิ่งที่ลงไปครับ ผักสลัดครับ ผักสลัด โดยวิธีปลูกก็คือ แล้วก็พรวนดินปกติครับพรวนพรวนพรวนดินแล้วก็เอา ขี้หมูลงไป ผสมกับดินนะครับ พรวนเสร็จ เอาดินมอส โรยอีกทีหนึ่งพอดินมอสโรยเสร็จ เราก็ เอาเมล็ด ของผักสลัดเนี่ยครับโรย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 เสร็จ แล้วเราก็เอาดินมอสกลบหน้าอีกทีหนึ่งครับเอาแบบนี้เลยครับแต่ไม่รู้ว่า มันจะ ขึ้นให้ได้กินหรือเปล่าไม่รู้ครับก็ปลูกคล้ายๆกับปลูกผักกาดเนี่ยแหละครับ แต่ปลูกผักกาดไม่ได้ใช้ดินมอสแค่นั้นเองอันนี้ก็เพิ่มมานิดหน่อยดินมอสมันแพงครับ ถุงนิดเดียวยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวผมจะพาให้ดูครับ เนี่ยครับดินมอสถุงแค่นี้น่าจะเป็นน่าจะกิโลเดียวมั้งครับเนี่ย ยี่สิบห้าบาทครับกัดฟันซื้อครับ ซื้อมาสี่ถุงใส่เป็นนู่นไปสองถุงครับ ใส่รองพื้นถุงหนึ่งแล้วก็กบหน้าอีกถุงหนึ่งเนี่ยครับหลักๆเราก็ใช้เนี่ยครับ ปุ๋ยขี้หมูไม่ต้องซื้อครับเพราะว่า ญาติพี่น้องเขามีฟาร์มหมูอยู่ครับ เอาไปขุดมาใส่กระสอบไว้เพียบเลยครับมีข้างหลัง มุมฝั่งนู้นอีกก็มีเยอะครับ เราตุนไว้เยอะเลยครับ ก็คงจะมาลุ้นแต่แปลงเนี่ยครับว่า ผักสลัดยังไม่เคยปลูกครับเพิ่งปลูกเนี่ยเพิ่งลงครั้งแรกรู้จะได้กินไหม คอยดูผลงานอีกทีหนึ่งครับ เนี่ยครับ ทีมงาน หาอยู่หากินของ Esan Thailand ครับ นอกจากสิหาปูหาปลา เราก็ยังมาทำเถียงนาน้อยๆ
หาเมียน้อยอีก
หาที่ เอาไว้ สูบ ปลาหาอยู่หากินครับ เป็นที่พักร้อน เนี่ยครับเป็นเถียงนาน้อยๆอย่างเท่เลยครับ นี่ครับ กำลังเร่งมือกันใหญ่เลยครับ เพราะอะไรครับเพราะเดี๋ยวอีกหน่อย ไม่กี่วันเนี่ยครับเราจะเอา ปลาในสระนี้ครับเยอะมากเลยครับ เนี่ยเราปล่อย ปลาดุกไป รู้สึกจะประมาณห้าหกร้อยตัว แล้วก็ปลาช่อนอีกห้าหกร้อยตัวครับเท่าๆกันอย่างละครึ่งเนี่ยครับ จุ๋มจำจุ๋มจำเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยยังไม่ได้กินกันเลย แต่ถ้าเอากินตอนนี้ก็ได้แล้วครับแต่เราใจเย็นๆครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาปลากินเนี่ยครับ ห่างไกลจากโควิดมาอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ที่ก็เทิมบ่เด้อทำก็ได้ทำเทิมด้วย
เนี่ยครับในที่สุด เถียงนาน้อยเราก็เสร็จแล้วเอาไว้นั่งเล่นนอนเล่น ยามเหงาๆ คนเศร้าอยู่ ถ้าใครอยากมาเป็นเพื่อนก็เชิญมานะครับ อยากมีเพื่อนมานอนเล่นอยู่ตรงนี้อยู่เหมือนกัน